เคล็ดลับลดพุงเพิ่มเงินล้าน ออกกำลังกายวันละ สิบ นาที สร้างวินัยการเงินได้จริง สงสัยใช่ไหมครับว่าการลดพุงมันเกี่ยวอะไรกับการเงิน วันนี้ผมอาจารย์ปิงมีเคล็ดลับเด็ดๆครับ ที่จะทำให้คุณมีทั้งหุ่นเป๊ะสุขภาพดี แถมเงินในกระเป๋ายังเพิ่มพูนไม่รู้ตัวอีกด้วยนะครับ เชื่อผมสิครับ งานวิจัยในหลายประเทศนะครับ เขาพบว่าคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอกจากจะมีรูปร่างที่ดีแล้ว ยังมีวินัยในการใช้เงินมากกว่าคนทั่วไปด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีรายได้มากกว่าคนทั่วไปด้วยครับบางงานวิจัยระบุถึงขั้นที่บอกว่าสุขภาพที่ดีอาจจะนำไปสู่รายได้ที่เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แปลว่าถ้าคุณออกกำลังวันละ สิบ นาทีใน หนึ่ง ปี นอกจากจะลดพุงได้ สี่ นิ้ว ยังอาจจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะครับ สำหรับบางคนแค่ สิบ ปีก็อาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นล้านเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าหลังจากที่คุณลดพุงและเพิ่มเงินได้สำเร็จ ชีวิตจะดีขึ้นขนาดไหนครับคุณจะใส่ชุดว่ายน้ำตัวเก่งได้อย่างมั่นใจ มีเงินไปเที่ยวพักผ่อนไปช้อปปิ้งหรือเก็บเงินไว้เอาไว้ใช้หลังเกษียณในวัยชรา พูดเลยครับว่าผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่ามากๆครับ ในฐานะที่ผมเป็นอาจารย์ในเรื่องของการวางแผนทางการเงินมาเป็น สิบ สิบ ปี ผมขอยืนยันเลยนะครับว่าวินัยคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คนเรามีเงินเก็บและใช้ชีวิตอย่างสบายครับ และการออกกำลังกายก็จะเป็นวิธีหนึ่งครับที่เราจะฝึกวินัยได้ เพราะเราจะต้องทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ พอทำได้กับร่างกายแล้วการทำกับการเงินก็จะง่ายขึ้นเยอะครับ วิธีเริ่มต้นออกกำลังกายง่ายๆ ก็แค่ลุกขึ้นมาเดินเร็วๆสัก สิบ นาทีทุกเช้าก่อนไปทำงานแล้วค่อยๆเพิ่มความยากแล้วก็ระยะเวลานะครับ ส่วนการฝึกวินัยทางการเงิน ก็ให้เริ่มจากการจดบัญชีรายรับรายจ่ายครับ พอเห็นตัวเลขแล้วก็ตั้งเป้านะครับว่าเราจะเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ แล้วก็ทำให้ได้อย่างสม่ำเสมอ เท่านี้ก็พอแล้วครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าอยากให้แฟนอนุญาตให้คุณลุกไปออกกำลังกายทุกเช้าบอกเขาไปเลยครับว่ากำลังทำเพื่ออนาคตของเราแล้วก็ลูกหลาน ไม่ใช่ไปมีกิ๊กนะครับ รับรองได้ผลชัวร์ครับ ใครอยากลดพุงไปพร้อมๆกับเพิ่มความมั่งคั่งอย่างที่ผมแนะนำบ้างครับ รีบกดติดตามกันเลยนะครับ ผมสัญญาว่าจะมาแชร์ความรู้ทางด้านของสุขภาพแล้วก็เรื่องการเงินกับทุกคนครับ เราจะรวยแล้วก็แข็งแรงไปด้วยกันครับ แล้วมาอัปเดตผลลัพธ์กันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ มาลุยกันเลย สวัสดีครับ